เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอากดแล้วพี่เอาเลยครับพี่ง่อนเดินเลย ไป ลุย ลุย
ไปตกรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราเสีย
ขึ้นมุม
เข้าไป
ลุย
ไป
ลุย
กินสองเลย
ขอมาสูตรสูตรนี้ใช่ไหมพี่ง่อนวันนั้น ชนะเลยใช่ไหม
ใช่ แล้ววันนี้
<laughs> อันนี้เอาใหม่
วันนี้เอาใหม่
หัวมังกร
เขาบอกให้กินสามเอาทำไมไม่ขยับมามั่งอ่ะ โอ้ยเข้าฮอตดีกว่า
ไหนอะพี่ เนี่ยพี่
ใช่
เออมีเหตุผลด้วยเนี่ย
รีบกักรีบโต๊ด
อ่าไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
อุ้ย มา
แทรก ไปเข้าฮอตเลยดีกว่านะ
ไปเลยเข้าเหมือนกัน
ไป
กินเลย เริ่มจะชนะแล้ว
ไป
ถ้าไม่แพ้ตอนไป
กินก่อนดิพี่นั่งกินก่อน
อ๋อ จะกินสามแล้วเหรอ
เปล่า
โอ้
แค่เข้าฮอตแค่นั้นแหละ
โอ้ย
<laughs> ไม่มีอะไร คนอยากเข้าฮอตนะ
โอ้ยคุณเล่นหมากนี้ ทำไงทีเนี้ย
<laughs>
ทันไหมเนี่ย
ไป
ไป
กิน กินก่อนแล้วกัน เขากินสักหนึ่งตัวก่อน กินหนึ่งตัวก่อนแล้วกันพี่
ป๋าไงดีอะ
โอ้โห
พี่ง่อนมีสี่ตัวแล้วอ่ะป่ะ
หนี
เออ พี่ง่อนนี่ร้ายเหลือ เหลือร้าย
เขาไล่กินได้โหก็ไม่ไล่เองไง
อด
เนาะ เขาหลอกเราไง
นี่
โอ้นี่ดูนี่ด้วย
เขาเขาเอาเขาเอาทีละตัวใช่ป่ะ
อัดคลิปได้เลยป่ะ
เขาไล่เราโอ้โหสอง
ตอน
อ้าวอันนั้นมีฮอตแล้วเหรอ
ไม่ให้เขากินเลยแล้วเข้าฮอต
กิน อ่า
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มาปล่อยไปแล้วก็ได้ ตาหน้าค่อยใหม่ทีหนึ่ง
อ่ากินกินตัวนี้ซะก่อน
ตายเลย
เราก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
กินตัวนี้ก่อนแล้วกันนะพี่วัน
กินอีก
กินตัวนี้ก่อน
โอ้โห โหดมากเลย
เรา ยอมจำนน
<laughs> ยอมเลย
เมื่อกี้หมากเราชนะนะแต่แพ้
อ่า